สวัสดีครับ พบกับหุ้นเด็ด อี พี ที่ห้านะครับ ก็วันนี้ อี พี ที่ห้า มาดูกราฟเซตกันนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ปิดสวยงามนะครับ ปิดทะลุแนวต้านไปแล้วครับ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าสอง ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า นะฮะ ดังนั้นถามว่ายังไงต่อดีสำหรับตลาดนะฮะ ก็ตอนนี้มันทะลุทะลวงนะ เรียกว่าทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะฮะ ถ้าจะให้มองถึงอนาคตนะฮะ เราจะมาดูอนาคตก็คือปีหน้าแหละฮะ ใช้ฟิโบนัชชีวัดดูนะฮะ นี่ครับ กราฟเซตมีโอกาส เซตมีโอกาสไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะฮะ ก็ตีไปง่ายๆว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ในปีหน้า ส่วนจะไปช้าไปเร็วหรือว่าไปช่วงเดือนไหนก็ค่อยติดตามกันดูนะฮะสำหรับกราฟเซตเนาะ แต่ยังไงยังไงนะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะวิ่งยาวไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเลยไหม มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆ ยังไงจะต้องมีย่อตัวปรับตัวปรับฐานอยู่แล้วครับสำหรับกราฟเซตนะครับ แต่ว่าณวันนี้ถือว่ามันทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แนวต้านไปได้แล้ว ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วนะฮะ ก็มาดูกันอีกทีนึงนะฮะว่ามันจะยืน หนึ่งสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้แบบตลอดรอดฝั่งไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้ามันยืนได้ตลอดรอดฝั่งยังไงมันก็นั่นแหละฮะ ไปมองปีหน้าที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่านั่นแหละฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อตัวลงมาปรับฐานลงมายืน หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ไม่ได้ อันนั้นก็ต้องระมัดระวังอีกทีนึง เพราะว่ามันอาจจะเรียกได้ว่ากลับตัวลงมาได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันเอานะครับสำหรับตลาด แต่ณวันนี้ปิดได้ดีมากครับ โดยเฉพาะการปิดวันนี้ <laughs> หุ้นใหญ่นะฮะ พาตลาดปิดนะ ได้ได้ดีแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Advance อ่า พี ที ที อี พี หรือว่า Delta ที่แบบแรงๆวันนี้นะ เรียกว่าเป็นหุ้นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ที่ดึงเซ็ตขึ้นขนาดนี้นะฮะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของเซ็ตเนาะ ก็ไปว่ากันต่อๆไปในวันอื่นๆนะฮะ วันนี้เรามาสแกนหุ้นเด็ดดูนะฮะว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะ เราลองสแกนดูนะครับ หุ้นเด็ดต้นทางเนาะ จะได้ตัวไหนนะฮะ ยังคงได้ตัวเดิมนะครับ เป็น พี ที แอล นะฮะ ยังคงได้ตัวเดิมเป็น พี ที แอล นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดกราฟ พี ที แอล ดูสักเล็กน้อยนะฮะ ว่ามันรอขึ้นจริงไหมนะฮะ อ่า ผมเปิดกราฟ พี ที แอล ตรงนี้นะฮะ ก็นี่นะฮะ ทรงแบบนี้เป็นทรงรอขึ้นจริงๆนะฮะ นี่นะฮะ ทรงแบบนี้เป็นทรงรอขึ้นนะครับสำหรับ พี ที แอล นะฮะ ถ้ามองแบบอย่างเงี้ยฮะ จะเป็น สามเหลี่ยมแบบเนี้ย สามเหลี่ยมทางขึ้นอย่างเงี้ยก็คือ มันรอขึ้นนะฮะ เดี๋ยวก็ ไปติดตามดูต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ สนใจหุ้นเด็ดต้นทางก็ต้องรีบ ซื้อสะสมไว้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้น อ่ามันขึ้นเหนือยี่สิบสามไปแล้วมันก็จะกลายเป็นขาขึ้นไป ยี่สิบสี่จุดห้า ไป ไปที่ไปแนวอื่นต่อนะฮะ ยังไงก็ คอย ดูคอยติดตามเอาแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะ สำหรับหุ้นเด็ดต้นทางนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาต่อเองนะฮะสำหรับหุ้นเด็ดต้นทาง เรามาดูหุ้นเด็ดขาขึ้นกันบ้างนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะหุ้นเด็ดขาขึ้นสแกนดูนะครับ หุ้นเด็ดขาขึ้นก็อ่าวันนี้เหลือไม่เยอะมากนะฮะ ก็มี เอ ไอ อี เอ แอล แอล เอ ยู ซี ซี อี ที ซี เค เอส ซี ที พี ไอ พี พี แล้วก็ตัว True นะฮะ ทั้งหมดก็ สแกนได้ตามนี้นะครับสำหรับหุ้นเด็ดขาขึ้นคนที่ สนใจในหุ้นกลุ่มนี้ก็ ลองเอาไปวิเคราะห์ลองเอาไป คัดกรองลองเอาไปศึกษาดูอีกทีนึงฮะว่าสนใจตัวไหนจะ ลงทุนตัวไหนนะครับก็แล้วแต่การตัดสินใจของท่านเนาะ อันนี้สแกนมาให้ได้ตามนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิป หุ้นเด็ดสแกนให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะยังไงก็ขอปิด การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับผม